ก็สวัสดีนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็มาลงให้ดูนะคะ อันนี้คือจะเป็นชุดล่างนะคะ คือสามสูตรชนเนาะ ก็คือเมื่อกี้คลิปก่อนเนี่ยก็คือเป็นเป็นคลิปบนเป็นสิบหน่วยบนสามสูตรชนกัน อันนี้ก็เป็นล่างสามสูตรชนนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่ สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ สูตรหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วคือหลุดนะคะ หวยออกเจ็ดศูนย์เนาะ แล้วงวดนี้นะคะ คือได้ศูนย์ได้หนึ่งได้เก้า หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ดูนะคะ ใช่ อันนี้นาคเปลี่ยนสูตรนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็หลังจากหลุดนะคะ แล้วก็เดินแบบยาวๆนะคะ งวดนี้ก็คืออ่ะ หลักเลข หลักเลขตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนะ นาคก็ไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย เอ่อหลักเลขตัวเดียวกันค่ะ หลักเลข หลักเลขตัวเดียวกันเหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะ ใช่ มันคิดคำนวณ คิดคำนวณออกมาแล้วคือมันได้แค่นี้นะคะ ใช่ คิดคำนวณออกมาแล้วคือมันได้แค่นี้เนาะ ใช่ มันได้ มันได้หลักตามนี้เลยนะคะ ได้หลักตามนี้เลยเนาะค่ะ ใช่ หน้าก็เพิ่งรู้เนี่ยค่ะ หน้าเขียนไป หน้าก็ไม่ได้มองนะคะ ว่าคือมันเป็นหลักเลขตัวเดียวกันเนาะ หลักเลขตัวเดียวกันนะคะ ดูนะคะ อืม หลักเลขตัวเดียวกัน หก ห้า เจ็ด แปด หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมกลับนะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือหลักอะ คือ มันเป็นหลัก หลักล่างนะคะ หลักสิบหน่วยล่าง ใช่ คือล่างมันจะมีแค่หลักสิบหน่วยแค่นั้นแหละ มันไม่เหมือนบน บนเนี่ยคือมันจะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แต่ที่นาคลงเมื่อกี้เนี่ยคือมันเป็นหลักสิบหน่วยบนนะคะ อันนี้คือหลักสิบหน่วยล่างนะคะ อันนี้คือล่างนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือล่างเนาะ ใช่ อันนี้ก็คือล่างนะคะ นาคจะเอาสามสูตรเนี่ยมาชนดูว่ามันจะชนหลักเลขตัวไหน ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เนี่ย เหมือนกันไหมเออ เหมือนกันอยู่สูตรหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคขอขยับอันนี้ก่อน สูตรนี้นะคะ ดูเดี๋ยวนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อันนี้ก็ได้หลักเจ็ด อันนี้ก็เข้าไปที่หลักเจ็ดนะคะ ดูนะคะ สองสูตร สองสูตรนี้คือชน ชนที่หลักหนึ่งเนาะ ชนที่หลักหนึ่งนะคะ ดูนะคะ ใช่ อันนี้คืองวดของ เอ่อ สามสิบธันวานะคะ ก็คืองวดสุดท้ายของปีนะคะ งวดสุดท้ายของปีหกสิบสามนะคะ ก็ ปีหน้าก็คือเป็นปีหกสิบสี่แล้วนะคะ อันนี้คืองวดสุดท้ายของปีหกสิบสามนะคะ ก็ดูนะคะ สองสูตรนี้ชนหลักหนึ่งเนาะ แต่สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ มีหก มีห้า มีเจ็ด มีแปด ดูนะคะว่ามันจะเดินต่ออีกไหม แต่จริงๆแล้วถ้ามันหลุดแล้ว เนี่ย อย่างสมมติอย่างเงี้ย ถ้ามันหลุดแล้วเนี่ย มันก็จะเดินแบบยาวๆ ถ้ามันหมดแล้วมันก็จะเดินอย่างเงี้ย ใช่ แต่คือ เอ่อ สูตรนี้ก็ยังกระท่อนกระแท่นนะคะ แต่นาคเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ นาคเปลี่ยนสูตรใหม่นะ สูตรนี้จะได้เลขแค่สามตัว สูตรนี้จะได้เลขแค่สามตัวนะคะ ดูนะคะ <laughs> สูตรนี้จะได้เลขแค่สามตัว อืม สูตรนี้จะได้เลขแค่สามตัวนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ คือชนสองสูตรนี้คือชนหนึ่งนะคะ แต่สูตรนี้ ไม่ชนเลยนะคะ เนี่ยหกกับเก้ามีหกกับเก้าตัวเดียวกันแค่นั้น แต่ ชุดสรุปทุกสูตรล่าง ชุดสรุปทุกสูตรบนนาคทำเสร็จแล้วนะคะ มันมีอยู่ มันมีอยู่สองสูตรที่ชนหลักหลักเด่นของนาคนะคะ ที่ชนหลักเด่นของนาคเนาะ ใช่ เพราะว่าจริงๆคือ เดี๋ยวนะคะ มองเห็นนะ เดี๋ยวนาคเอาลงมานิดนึง เนี่ยค่ะ เพราะว่าหลักเด่นของนาคนะคะ คือ นาคก็ทำไว้แล้ว นาคทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็หลักเลขของเขาเนี่ย คือถามว่าเลขสวยไหม คือเลขสวยนะคะ ใช่ แต่นาคก็จะลงสูตรที่ว่ามัน เอ่อ ก็มีพี่ๆเนาะที่ขอมา ใช่ ก็สูตรไหนที่เขาเคยได้ เขาก็ คือตามสูตรนั้นนะคะ เดี๋ยว นาคก็จะทยอยลงให้ให้เร็วที่สุดนะคะ ใช่ เพราะว่างวดที่แล้วนาคก็ไม่ได้พูดคุยก่อนหวยออกนะคะ แต่คือทุกอย่างก็คือมาตามสูตรนะคะ ทุกอย่างก็คือมาตามสูตรนะคะ ก็เข้าตามล็อกเนาะ แต่ท่านใดหรือพี่ๆหรือพี่เพื่อน จะได้หรือไม่ได้ก็คืออันนั้นนาคก็คิดว่าแล้วแต่ว่าเอ่อ ท่านจะตามหรือไม่ตามเนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนะคะ นาคบอกไว้เลยนะคะ นาค อ่า นาคเป็นคนที่อัดเต็มที่ค่ะ ใช่ นาคอัดเต็มที่เลยนะคะ งวดที่แล้ว นี่ค่ะก็ดูนะคะ สองสูตรนี้ชนหนึ่งแต่สูตรนี้ไม่ชนนะคะแต่หลักของเขาเดิน หนึ่งสองสามสี่สี่งวดมันก็ก็โอนะคะใช่แต่งวดนี้ถามว่าจะมาอีกไหม นาคว่าก็น่าลุ้นนะคะนาคว่าก็น่าลุ้นนะ <laughs> น่าลุ้นนะคะใช่น่าลุ้น นาคว่าน่าลุ้นเลยแหละใช่เพราะว่าเลขที่อยู่ในใจของนาคนะคะมีแค่สี่สี่คู่สี่ตัว มีอยู่แค่สี่คู่ ใช่เดี๋ยวนาคจะลงในชุดสรุปเนาะสรุปบนสรุปล่าง ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะใช่ก็คือเอ่อ ท่านใดนะคะที่ อ่าเช่าบูชาชุด สามตัวโต๊ดของนาคมาก็ดีหรือชุดคัดเด่นมาก็ดี นาคจะจัดส่งพร้อมกันคือวันจันทร์นี้นะคะจะจัดส่งพร้อมกันคือวันจันทร์นี้ ใช่เพราะว่านาคคิดว่า ถามว่าทันไหม อ่าว่าวันที่สามสิบทันนะคะใช่เพราะว่านาคจะตีด่วนให้ทุกกล่องนะคะนาคจะตีด่วนให้ทุกกล่องคือแต่ละกล่องเนี่ยคือจะอยู่จังหวัดไหนก็ช่างคือนาคคิดว่าไม่เกินไม่เกินระยะเวลาที่นาคกำหนดไว้แต่จริงๆแล้วถึงก่อนแน่นอนค่ะใช่ ปกติแล้วคือวันนั้นนาคก็ส่งไปใต้พี่ที่ใต้โทรมาก็ คืออย่างนาคส่งวันจันทร์ วันอังคารประมาณสามโมงสามโมงเย็นเนี่ยเขาก็ถึงละใช่แกก็โทรมาบอกเนาะ ก็น่าจะไม่เกินไม่เกินสามวันอันนี้นาคพูดเผื่อๆไว้นะคะใช่ไม่เกินสามวันนาคพูดเผื่อๆไว้เนาะนี่ค่ะถ้ายังไงนะคะก็คือ ดูนะคะแล้วก็พิจารณาช่วยๆกันเนาะใช่ ก็คือถ้า งวดไหนที่นาคมีเวลาว่างเยอะนาคก็จะได้อธิบายเยอะนะคะแต่ถ้างวดไหนที่มันแบบกระชั้นชิดเนาะก็คือบวกด้วยที่งานนะคะใช่ คืองานมันมันเร่งเนาะใช่แล้วเราก็คือนาคมาทำสูตรหวยเงี้ยนาคก็อาจจะ เวลาน้อยอาจจะไม่มีเวลาอธิบายเยอะแยะนะคะใช่แต่ เอ่อนาคก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่กดติดตามเนาะ คือ เอ่อจะถูกหรือจะผิดจะเข้าหรือจะหลุดทุกอย่างมันอยู่ที่สูตรหวยนะคะใช่นาคไม่ใช่เป็นคน ล็อกหวยเองนะคะใช่นาคนาคไม่มี นาค คิดขึ้นมานี่คือเอามาจากสถิติของงวดที่แล้วแล้วเราก็เอามาบวกลบคูณหาร หรือทำวิธีไหนก็ได้คือให้มันได้เลขเด่นเลขหลักมานะคะใช่ แล้วก็เอามาจับในลักษณะอย่างนี้เนาะนี่ค่ะถ้ายังไงนะคะก็คือ เอ่อ คลิปนี้นะคะใช่นาคก็ฝากนะคะก็ฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นแรงใจ แล้วก็ฝากเพจแล้วก็เฟซของนาคด้วยนะคะก็คือในเพจในเฟซก็จะมีสินค้าที่ร้านนะคะลงท่านใดที่ชอบก็คือก็ โทรมาหรือเข้าที่ระบบไลน์เบอร์เบอร์ที่นาคเคยให้ไว้นะคะให้ไว้ที่เพจเนาะใช่ก็สั่งได้นะคะใช่ถ้ายังไงนะคะก็คือ จริงๆแล้วนะคะคือ คือสามสูตรชนเนี่ย เอ่อก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะคือมันชนแบบไหนจริงๆแล้วน่ะคือ อย่างงวดที่แล้วเนี่ย ถ้านาค นาคไม่แน่ใจนะคะว่านาคได้พูดหรือเปล่า นาคไม่แน่ใจนะคะว่านาคได้พูดหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันชนมามันก็จะชนมาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันหกห้า แปดเจ็ดอันนี้มัน ห้าไม่มีอันนี้มีเจ็ดกับมีแปดเนี่ยมันก็จะชนหลักเจ็ดกับหลักแปดละเนี่ยมันชนกับหลักเจ็ดหลักแปดมันมันก็แคบเข้าเลยนะคะ ใช่จากที่ว่ามันเป็นวงกว้าง อย่างนี้มันก็แคบแคบลงมาก็คือมันเหลือแค่สองหลักหลักเจ็ดกับหลักแปดอย่างวันเนี้ยอ่ะเนี่ยมันไม่ชนเลย แต่สองสูตรเนี้ยมันชนกัน ใช่แต่สูตรเนี้ยคืองวดที่แล้วคือมันหลุดไง แต่ทีนี้ว่าเราจะกล้าชนหรือเปล่าแค่นั้นแหละแต่ถ้าในใจของนาคมีแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูที่ชุดสรุปทุกสูตรล่างแล้วก็ชุดสรุปทุกสูตรบน ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่าเป็นตัวเด่นเนี่ย หวยออกเสร็จคือนาคก็จะคิดคำนวณ ออกมาได้เลย ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วคือมันมันเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะคะใช่คือเข้ามันก็คือเข้าตามสูตร แต่ถ้าหลุดคือมันก็สูตรมันหลุด ใช่เพราะว่านาคก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่า อ่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ชอบตัวเลขอ่ะก็คือต้องเปิดใจเป็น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 กว้างๆแล้วก็เป็นกลางนะคะใช่เพราะว่ามันเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณ นาคไม่มีหวยล็อกไม่มีหวยอั้นแต่ที่ทำลงมาให้ดูเนี่ยคือ ก็จะพยายามให้ได้นะคะใช่ก็จะพยายามให้ได้นะคะใช่ถึงเรา อ่า คือจะได้น้อยได้มากก็คือขอให้ได้ก็คือเป็นใช้ได้นะคะใช่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคคิดอย่างนี้นะคะใช่แต่ถ้ายังไงนะคะก็ เอ่อนาคก็จะพยายามแล้วกันเนาะใช่เพราะว่าอันนี้ก็คือจะสิ้นปีแล้วก็คืองวดนี้คือเป็นงวดสุดท้ายนะคะ เป็นงวดสุดท้ายของปีหกสิบสามก็คือวันที่สามสิบธันวาแต่นาคไม่แน่ใจนะคือวันอะไรเดี๋ยวนะคะ เอ่อ วันพุธ วันพุธอีกเหมือนเดิมนะคะวันพุธอีกเหมือนเดิม สามสิบธันวานะใช่ไหมน่าจะออกสามสิบธันวานะคะนาคก็ยังไม่ได้ไปเช็คข่าวแต่ปกติทุกๆปีก็ออกสามสิบธันวานะคะถ้าออกสามสิบธันวามันก็จะตรงกับวันพุธใช่หวยงวดนี้ก็คือออกวันพุธอีกงวดที่แล้วก็คือออกวันพุธนะคะศูนย์บนศูนย์ล่าง แล้วงวดนี้คือ จะเป็นเลขไหนต่อเนาะเราก็ต้องมาลุ้นกันพร้อมๆกันนะคะใช่ถ้ายังไงนะคะหน้าก็ อ่า คืออาจจะทำคลิปไม่ยาวนะคะใช่เพราะว่าตอนนี้คือ คือก็มีงานนะคะใช่หน้าก็ ก็อาจจะ คือไม่ได้ไม่ได้อธิบายเยอะแยะนะคะแต่ก็คือก็อยากทำให้ดูนะคะอยากทำให้ชมเนาะ เผื่อท่านใดพลิกแพงหรือยังไงแต่คือสรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คือให้ไปดูที่ชุดสรุปโค้งสุดท้าย สรุปทุกสูตรทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็วัดใจเนาะใช่ ถ้ายังไงก็คือ อันนี้ก็คือถามว่าเป็นสูตรย่อยไหมก็คือไม่ย่อยนะคะ คืออันเนี้ยพี่ตอนแรกนาคว่าจะไม่ลง เอ่อแต่พี่เขาไลน์มาขอนะคะ คือคนน่ะ ถ้าเขาเคยได้กับสูตรไหนอ่ะ เขาก็อยากติดตามสูตรนั้น ใช่ คือแกก็อาจจะมีหลักหรือวิธีการคิดที่ว่ามันนอกเหนือจากที่ว่านาคทำลง คือสูตรของนาคมันเยอะแยะมากมายค่ะ คือแต่นาคคือณตอนนี้คือไม่มีเวลา แต่ถ้าจะมีเวลาคือปีหน้าหกสี่ ต้นปีไปแล้วนะคะ ใช่ ก็หลังจากปีใหม่แล้วก็อาจจะซาซาหน่อยที่ร้านใช่ ก็คือถ้ายังไงก็เดี๋ยวไปเจอกัน ปีหกสี่นะคะ ก็คือ แบบก็จะพยายามลงให้ทุกสูตรเนาะใช่ แต่สูตรไหนที่ไม่เห็นก็ขอมาได้นะคะ ใช่ก็ขอมาได้ ก็ไลน์เข้ามานะคะ ใช่ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง สาม เก้า เจ็ด สาม แปด สี่ สองนะคะ ถ้าโทรมานาคไม่ได้รับนะคะ เพราะว่าคือ อ่าเครื่องเนี้ยคือนาคก็คือจะไลฟ์สด ขายของอยู่ตลอดนะคะ ใช่แล้วก็คือ จะอัดคลิปคือทำวิดีโออย่างเงี้ยคือตลอดเนาะใช่ถ้ายังไงนะคะก็คือ อ่านาคก็ฝากเหมือนเดิม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นแรงใจแล้วก็ดูเลขหลักนะคะ ใช่ดูเราชอบ แบบไหนคือพิจารณาเอานะคะ แต่ในใจของนาคมีแล้วค่ะ มีแค่สี่สี่หลัก ใช่แต่จะไปดูอีกทีหนึ่งก็คือ ที่ชุดสรุป ทุกสูตรบนทุก สูตรล่างเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็สวัสดีนะคะ ก็ คืออีกนิดนึงค่ะ ก็คือปีใหม่นี้นะคะนาคก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่กดติดตามนาคนะคะ ก็คือให้เฮงๆรวยๆนะคะ ใช่ให้เฮงๆรวยๆทั้งหวยน้อยหวยลาวหวยรัฐบาลไทยนะคะ ใช่ คือช่วงนี้นาคอาจจะกระขุกกระขะมั่งนะคะ คือมันมีงานเนาะ <laughs> คือมันก็จะไม่ปฏิปต่อนะคะ แต่ก็จะพยายามนะคะ ก็คือหวยลาวหวยฮานอยจะลงให้ทุกๆวันเนาะ ถ้าหวยลาวก็คือจะลงให้ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ที่นาคทำลง แต่หวยรัฐบาลไทยนะคะ นาคก็ทำลงทุกงวดนะคะ ใช่ แต่บางงวดงวดไหนที่นาคมีงานเยอะนาคก็จะบอกว่ารวดรัดตัดตอนก็คือชุด เด่นๆไปเลยเนี่ยค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ นาคก็ อ่าสวัสดีนะคะ ก็รวยๆนะคะ ปีใหม่ปีนี้เนาะ